ญ่มากๆเลยก็คือบอสโฮเทลนะครับโอ้โหมีเจ้าหน้าที่นะครับตะเบะนะฮะ ก็นะครับ ก็อยู่ในสถานีก็จะมืดๆหน่อยนะครับอ่าคนที่ขึ้นบันไดเลื่อนมาไม่ทันนะครับ
จะเห็นเทศบาลนครรังสิต
ใช่
ตรงนั้นตลาดรังสิต
เทศบาลนครรังสิตนะครับอยู่ไกลๆนะครับ อ่าเมื่อกี้มันอาจจะเตือนว่าเมมมันเต็ม ก็เนี่ยครับไปแล้วครับเทศบาลนครรังสิตโอ้ ซิ่งมากเลยครับ นะ เนี่ยครับนี่คือบ้านเมืองของเราครับ อ๋ออันนี้ยังเป็นเหมือนเห็นอู่รถอยู่ไกลๆนะครับ นี่ครับเป็นศาลเจ้าจีนนะครับโหซิ่งมากเลย
ว้าวสวย
โอ้คลอง ซิ่งโลด โอ้โห มาแล้วครับ อันนี้เป็น ป่าข้างทาง บ้านเรือนข้างทาง นี้ อันนี้จะมุ่งไปทางเอ่อ เทศบาลไม่ใช่ไปทางสถานีหลักหกนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งคือสถานีมหาลัยรังสิตนะ วืบ
พอถึงชั้นล่างเขาก็จะชะลอ
โอ้โห เร็วมากเลย
ไม่ตอนนี้เราชะลอเพราะว่า ตอนนี้มันจะ
รถไฟกำลังจะถึง
ป้องกันอันตราย
เอ่อรู้สึกว่า มาจาก สถานีต้นทางเนี่ยมาถึงหลักหกเนี่ยสองนาที ไม่ไม่ให้ให้มันให้มันติดสีขอบแดงหน่อยจะได้รู้ว่าอยู่ในรถไฟ ครับชะลอลงแล้วนะครับ
จะเปิดทางด้านซ้าย
ประตูเปิดด้านซ้ายนะครับ
On the left-hand side of the train.
นี่ครับเรามาลุ้นดูกันนะครับว่าจะมี คนเข้ามาทางประตูนี้หรือเปล่านะครับ ตึ๊บ คนไหนจะเป็นผู้โชคดีเข้ามาสู่ประตูเรานะครับ นั้นเป็น ทีมงานของเรา นะครับอ้าวก้าวเข้ามาแล้วสองคน ก็ เข้ามาพอสมควรนะครับเยอะเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ สถานีหลักหกม.รังสิตนะครับ ตื้อ หวนนะครับฝั่งไม่ใช่เมื่อยมือ